นิยายแปลต่างประเทศ ตอนที่ เจ็ดสิบ ไม่มีใครขยับเขยื้อน รอสยืนนิ่ง รอสยืนนิ่งประหนึ่งรูปปั้นอยู่หน้าเก้าอี้ยาวตรงกับท่านประธานาธิบดีพอดี แก้มของเขาแดงฉาน สองมือสั่นระริก เขากระพริบตาหลายครั้ง และพยายามใคร่ครวญว่าคำขู่ของเคนเนดีนั้นน่าเชื่อถือแค่ไหน เธอข่มขู่ผม เธอไม่มีสิทธิ์ทำแบบนั้น ทุกคนในห้องล้วนได้รับปริญญาสาขานิติศาสตร์ เพราะเป็นคุณสมบัติสำคัญของนักการเมือง เว้นแต่อธิบดีกรมอัยการสโต๊กเพียงผู้เดียวที่เคยเข้าไปในศาล เขาส่ายศีรษะก่อนเอ่ยขึ้น เธอแค่แสดงความเห็นว่าแรปอาจจะทำเช่นใด เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่การข่มขู่ รอสไม่คิดว่าเพื่อนจะพูดออกมาอย่างนี้ เขาหันไปหาประธานาธิบดี ผมทนทำงานกับเธอไม่ได้แล้ว เราต้องทำอะไรสักอย่าง นั่งลงก่อนเถอะมาร์ค ประธานาธิบดีเฮสไขว้ขาแล้วมองหน้าน้องใหม่ประจำคณะที่ปรึกษา ความเจ็บป่วยของเฮสทำให้เขาเปลี่ยนมาเป็นคนที่ครุ่นคิดมากขึ้น ก่อนหน้านี้เขาเคยปรารถนาจะควบคุมและขับเคลื่อนการประชุมด้วยตัวเอง แต่เฮสเห็นว่าแท็กติกใหม่นี้ให้ผลน่าพึงพอใจกว่ามาก เขาจะเอนหลังและนั่งฟังเฉยๆ ปล่อยให้คณะที่ปรึกษาอัตราสูงถกเถียงกันเองให้เสร็จเรียบร้อย เฮสมั่นใจมาได้สองวันแล้วว่ารอสไม่เหมาะกับตำแหน่งนี้อย่างยิ่ง แต่การจะเปลี่ยนตัวตอนนี้คงไม่ใช่เรื่องที่ดีนัก คนอย่างรอสต้องไม่ยอมจากไปอย่างเงียบๆแน่ เขาจะเอาเรื่องทั้งหมดนี้ไปแฉกับสื่อจนเดือดร้อนกันทุกฝ่าย จากนั้นคงตั้งหน้าตั้งตาทำลายล้างเคนเนดีเพียงอย่างเดียว ซึ่งเธอไม่สมควรได้รับการปฏิบัติเช่นนั้น นอกจากนี้ประธานาธิบดีก็ไม่อยากให้เคนเนดีว้าวุ่นใจด้วย งานของเธอสำคัญเกินไป และนี่ก็ถึงเวลากุมบังเหียนเจ้าพวกนี้แล้วบอกให้รู้กันชัดๆว่าใครเป็นบ่าวใครเป็นนาย เฮสไล่เสลดในลำคอก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า ผมอยากจะพูดอะไรให้ชัดเจน หากไม่ได้มิชแรป ผมเชื่อว่าเมืองแห่งนี้คงถูกทำลายด้วยระเบิดนิวเคลียร์ไปเมื่อหกเดือนก่อนแล้ว และนั่นหมายความว่าทุกคนในห้องนี้คงต้องล้มตายไปด้วย เฮสถือโอกาสจ้องหน้าทีละคน ความทุ่มเทและวิธีการที่มิชใช้เพื่อหยุดยั้งผู้ก่อการร้ายนั้น เฮสส่ายหน้า ผมคิดว่า พวกคุณคงไม่อยากรับรู้ แต่ผมขอบอกว่า แม้สิ่งที่มิชทำนั้นจะดูไม่สวยงาม แต่เราทุกคนก็เป็นหนี้ชีวิตเขาและนั่นไม่ใช่เรื่องที่เล็กน้อยเลย ผมเข้าใจ แต่ ประธานาธิบดียกมือขึ้นเป็นเชิงปราม และพูดกับรอสด้วยน้ำเสียงอันหนักแน่น อย่าเพิ่งขัดผม พวกเราทุกคน บ้างได้รับเลือก บ้างได้รับการแต่งตั้ง และมีเวลาทำงานเพียงจำกัด คณะรัฐมนตรีและที่ปรึกษาอยู่ในตำแหน่งแค่สามปีเท่านั้น ส่วนประธานาธิบดีและรองอยู่ได้แค่สี่ปี หรือถ้าโชคดีอาจไปอาจได้ถึงแปด แต่คนอย่างเคนเนดีและแรปทุ่มเทชีวิตทั้งชีวิตเพื่อต่อสู้กับการก่อการร้าย พวกเขาคอยรับมือมันมาตั้งแต่ก่อนที่พวกเราจะรู้ตัวว่าเกิดสงครามซะด้วยซ้ำ เฮสหยุดนิดหนึ่งแล้ววางมือบนเข่า ผมเป็นคนหนึ่งที่คิดว่าเราควรจะให้การสนับสนุนสองคนนั้น แต่บ๊อบ รอสพยายามแย้ง เรื่องมันไม่ง่ายอย่างนั้นนะ เรากำลังดึงประเทศพันธมิตรให้เข้ามา ให้มายุ่งเกี่ยวและสถานการณ์ก็ดูไม่ดีด้วย เราจะปล่อยให้เจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ วิ่งไปวางระเบิดใส่ชาวบ้านแบบนี้ไม่ได้ ทำไมถึงไม่ได้ล่ะ ประธานาธิบดีเฮสเลิกคิ้ว อะไรนะครับ คำตอบนี้เล่นเอารอสเกือบหงายหลัง เฮจ้องผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองแห่งชาติเขม็ง แล้วส่ายศีรษะอย่างแช่มช้า เขาเม้มปากและพูดว่า รู้ไหมว่าผมคิดอย่างไร ผมคิดว่าสหรัฐอเมริกาควรจะเริ่มประกาศจุดยืนแบบนี้ได้แล้ว คณะที่ปรึกษาทั้งสามมองหน้าประธานาธิบดีแต่ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรดี ส่วนรองประธานาธิบดีตัดสินใจแล้วว่าจะปิดปากเงียบ ถ้าพวกซาอุโวยวายเรื่องนี้รับรองว่าพวกเขาแพ้แน่ มาร์ค ผมอยากให้คุณ โทรศัพท์ไปหาเจ้าชายราชิตและบอกเขาว่าผมเสียใจเป็นอย่างยิ่ง รวมทั้งเล่าเรื่องที่ไอรีนพูดให้เขาฟังทั้งหมด หากเราพบทีหลังว่าเขามีส่วนสนับสนุน ให้สหายตั้งค่าหัวกับนักต่อต้านการก่อการร้าย คนเก่งของเรา ผมคงต้องเซ็นยินยอมแผนการลอบสังหารเจ้าชายราชิต แต่ท่านประธานาธิบดีคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพูดขึ้นมาอย่างไม่ค่อยสบายใจ ราชิตเป็นเชื้อพระวงศ์นะคะ กษัตริย์ต้องไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง กษัตริย์ซาอุรังเกียจน้องชายต่างมารดาคนนี้อย่างกับอะไรดี ท่านประธานาธิบดีพูดพลางขมวดคิ้ว เขารู้แก่ใจว่าราชิตจ้องแต่จะขึ้นเป็นกษัตริย์ และพยายามทำลายทุกอย่างที่เขากับพวกพวกเราเพียรพยายามสร้างกันขึ้นมา ผมจะโทรหากษัตริย์ด้วยตัวเอง และยืนยันได้เลยว่าพรุ่งนี้ทุกเรื่อง เรื่องทุกอย่างคงเรียบร้อย เฮสลุกขึ้นยืนและปลดกระดุมเสื้อ ทุกคนรีบลุกจากเก้าอี้ เฮสสังเกตเห็นว่ารอสค่อนข้างจะช้ากว่าคนอื่น คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่ามาร์ค ไม่มีครับ เขาตอบอย่างไร้ความกระตือรือร้น งั้นก็ดี เออนี่ บี เฮพูดกับรัฐมนตรีเบิร์ก ถ้าคุณได้พูดกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสวิสอีกทีช่วยบอกเขาด้วยว่าผมซาบซึ้งใจในความร่วมมือของเขามาก และถ้าเขายังคิดจะเอาเรื่องขึ้นศาลก็บอกไปด้วยว่าผมจะตั้งหน้าตั้งตาโทรศัพท์ไปหาเศรษฐีพันล้านทุกคนที่รู้จัก เพื่อบอกให้พวกนั้นโอนเงินจากธนาคารสวิสไปไว้ที่อื่นให้หมด รัฐมนตรีเบิร์กรับฟังอย่างจนแต้มแล้วพยักหน้า ประธานาธิบดีเฮสเดินไปที่โต๊ะทำงานเพื่อตรวจสอบหมายกำหนดการของตัวเอง เขาเงยหน้าขึ้น ทุกคนยังคงยืนอยู่ที่เดิม เฮสหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วกล่าวว่าขอตัวก่อนนะ ผมต้องโทรศัพท์ไปหากษัตริย์ซาอุนะ จบแล้วนะคะ ตอนที่เจ็ดสิบเนาะ แล้วพบกันในตอนที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ สวัสดีค่ะ